บ่ได้ป้ากันหลายวันครับวันนี้เมนูเหนือเหนือบ้านเฮาครับแกงผักเหือดใส่กระดูกหมูอ่อนครับบะเมาะหวานๆครับผมมาหยอกมานตึงคือครับแกงเมืองเมืองบ้านเฮาครับจะออกส้มๆฝาดฝาดๆเหมาะเหมาะครับรสชาติแบบ original แบบเหนือบ้านเฮานะครับผมเอา ก่อนอื่นครับเฮาได้ผักเหือดมาแล้วครับเฮามาเอาลีมาออกครับลีแดงๆนี่นะลีใส่นักมันจะส้มนะครับเด็ดหึออกฮือหมอกเหมาะหมอกงามนะครับเนาะหลังจากนั้นครับเราก็จะมาตามเครื่องพริกแกงครับจะมีจะไคร้ข่ารากผักชีหอมขาวหอมแดงพริกครับแล้วก็ตำตำตำโคกโคกให้ละเอียดครับผมหลังจากนั้นองค์จะใส่ซุปก้อนคันน้องผงชูรสผงนัวกะปิครับตามแฮมสักน้อยให้มันเรือกดีๆใส่น้ำปลาลงไปนูดๆนิดๆครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเอาหลังจากนั้นครับก็จะนำมาคั่วกับน้ำมันนะครับคั่วนี่ใช้เวลานานนิดหนึ่งครับใส่หมูลงไปคั่วตัวพัดตัวนะครับหลังจากนั้นใส่น้ำละโคตรอร่อยกับผงชูรสกับน้ำโคกเลยนะครับผมหลังจากนั้นใส่ครับผักเหือดลงไปเลยนะครับ ทิ้งไว้สักกำให้มันเปื่อยเปื่อยใส่บะเขือส้มครับเพิ่มรสชาติเพิ่มความสวยงามครับผักบอมมาหอมห้ามขาดครับเพิ่มความหอมครับผมพี่น้อง ป๊าดบานตึงคือครับแกงผักเหือดของไอโอวันนี้มา พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องแกงผักเหือดเหนือเมืองเมืองบ้านเฮาครับ มันตึงคือครับผม มาย่อครับ พ่อแม่พี่น้องแกงผักเหือดเฮานะครับ มันตึงคือครับโอ้โหดก เดี๋ยวผักเหือดเหมาะๆครับส้มๆฝาดๆหน่อยนะครับเนื้อ จำเข้ามาเหมาะอีกคำก่อน อืม อืม ว้าว นี่คือ อืม อืม เหมาะ จะออกแบบฝาดฝาดส้มๆเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ อืม อืมบีบน้ำ อืม ปั่นเข้ามาเหมาะอืม ครับ หมดเข้าไปเลย นี่ เหือดทั้งนั้น อืม อ่า กระดูกหมูอ่อน นี่ อืม อ่ะ สะใจน้ำหวานขนาดครับ จะออกหวานอมเปรี้ยวมีฝาดแฝงเล็กน้อยนะครับผม อืม คำเข้าเนี่ย อืม ไป คือเกลือ หวานตึงคือ คือขนาดคือแต่แต่นะครับอืม อืม ยอดครับอาหารเหนือบ้านเขา รสชาติ ของเอกลักษณ์ของเหนือนะครับ อืม สุดยอดมันตึงคือครับ